นี่นะคะ สุดเขตสยาม ที่วัดท่าแขก อำเภอเชียงคาน นะคะ ตรงข้ามคือเมืองหมอ เมืองหมอ ประเทศลาวเขาเรียกเมืองหมอ
เมืองหมอหรือเมืองสารคามลูกเมืองสารคามเนาะ ลืมลืมเมืองสารคาม
เมืองสารคามเหรอ
สารคามใช่ไหมลูก
ชนะคาม
สารคามใช่เหรอ ชนะคามเหรอ
ชนะคาม
เมืองหมออยู่ท่าลี่เนาะ เมืองหมออยู่ท่าลี่ลืมไปลืมไปเมืองหมอพ่อเคยไปอยู่
<laughs> เมืองหมออยู่ท่าลี่ อ่า ให้ให้ข้อความผิดนะคะ อันนี้เป็นชนะคาม เมืองหมอของประเทศลาวอยู่ที่
เข้าใจผิดสารคาม
ท่าลี่นะคะ อยู่ท่าลี่ อันนี้เป็นแก่งคู สวยงามนะคะ ตัวนี้กว้างเนาะ ไม่แคบเหมือนตรงท่าดีหมี ท่าดีหมีแคบ กว้าง ตรงนั้นเป็นอะไรอะเรือหาปลาเหรือเป็นกระท่อมกระท่อมอยู่ริมฝั่งอะ หรือเป็นเรือเรือแพ
ที่พักบ้านแพรมั้ง
เรือแพเหรอน่ะ อ๋อโอ้มีเต็มเลยเนาะ ฝั่งไทยไม่มีเนาะ มีฝั่งลาวเต็มเลย เรือแพหรือเรือหาปลาหรือบ้านแพฮะ โอ้ยอย่าว่าแต่ประเทศลาวมีเลยนี่ประเทศไทยนี่ เรียงเป็นแถบเลย <laughs> ว่าแต่เขาอีเหนาก็เต็มเหมือนกันนี่ เลี้ยงเป็นแถบเลยเนี่ย อ๋อสงสัยปลาชุมมั้งแถวนี้ เลี้ยงเป็นแถบเลยเหมือนกันเลยนะคะ ทางนู้นเขาก็หาทางบ้านเราก็หานะคะประเทศลาวก็หา เป็นแถบเลยเรียงกันเป็นแถบเลยนะคะเป็น เป็นทิวเลยเดี๋ยวจะดึงภาพมาให้เห็นชัดๆเลย เห็นไหมคะนี่ไงค่ะ เนี่ย แพเต็มเลยตามริม นะคะริมฝั่งทางนู้นนะคะ แล้วทางฝั่งทางไทยเราก็เต็มเหมือนกันนี่ <laughs> ตรงนี้เขาเรียกว่าแก่งคุคูนะคะ เวลาไม่มีน้ำก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ ก็จะสวยอีกแบบ ตอนนี้มีน้ำแล้วก็จะไม่เห็นหินหินข้างล่างนะคะ พญานาคเล่นน้ำสองตัวนะคะ โดยมากที่ไหนก็จะสร้างเป็นพญานาคคู่ไว้นะคะ สุดเขตสยามเมืองเชียงคาน วัดท่าแขก อยู่ที่นี่นะคะ สวยนะคะ เมืองเชียงคานตอนเช้าก็จะมี เอ่อ มีพวกนักท่องเที่ยวมาใส่บาตรนะคะ มีพระมาบิณฑบาต พวกโฮมสเตย์เขาจะจัด ที่ใส่บาตรที่อะไรให้นะคะ รักษาประเพณีของ วัฒนวัฒนธรรมที่นี่ได้ดีมากนะคะ ใครที่อยากมา ดูนะคะ มามาดูประเพณีเก่าๆของอำเภอเชียงคานก็ เชิญนะคะ จะมีโฮมสเตย์นะคะ ตอนเช้าจะมี พระมาบิณฑบาต แล้วก็มีนักท่องเที่ยวใส่บาตรตอนเช้า โอเคนะคะ คลิปนี้ ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตาม ขอเอ่ยคำว่า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย